สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นสว่านแท่นยี่ห้อ Kovet เป็นสว่านแท่นยี่ห้อ Kovet รุ่น เค วี สี่หนึ่งสองศูนย์ รุ่น เค วี สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นสว่านแท่นยี่ห้อ Kovet เราดูรูปร่างหน้าตาของเจ้าสว่านแท่นโดยรอบกันก่อนนะครับ ค่อยๆไปกันช้าๆนะครับสีแดงสวยสดใสของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานครับผม ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลย เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับ ตัวนี้ฐานเป็นเหล็กหล่อสีดำ ฐานปรับระดับเป็นเหล็กหล่อสีแดง สามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ อืม มาดูรูปร่างหน้าตาเจ้าตัวสว่านแท่นโดยรอบแล้วเรามาดูสเปคของเจ้าสว่านแท่นยี่ห้อ Kovet กันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่น Heavy Duty Drilling Press ก็คือเป็นรุ่นงานหนัก โมเดล เค วี สี่หนึ่งสองศูนย์ รุ่น เค วี สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ มอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ใช้มูเล่ชั้น สาม ตัว มูเล่ชั้นปรับระดับความเร็ว สาม ตัว สามารถปรับ speed ได้ทั้งหมด สิบหก speed นะครับแล้วก็มีแผ่นกันที่เหล็กกระเด็นโดนด้วยนะครับ มีฝาครอบกันเหล็กกระเด็นโดนนะครับ ตัวนี้ อืม สภาพใหม่ไม่มีรอยแตกร้าวของใหม่แน่นอนเลย ตัวนี้ความสูงอยู่ที่เมตรยี่สิบ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับอ่า เดี๋ยวนะ เรียบร้อย ตัวนี้นะครับจากฐานเลยนะครับ จนถึงฝาครอบด้านบน อยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ จากฐาน ถึงฝาครอบด้านบน อยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ อ่ามือจับใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาดูเปิดฝาครอบด้านบนปุ๊บ ก็จะเจอมูเล่ชั้นสามตัว ก็จะเจอมูเล่ชั้นสามตัวนะครับ สามารถปรับระดับความเร็วของของมอเตอร์ได้ ตัว speed ความเร็วเราสามารถเลือกได้เลยเนี่ยครับ ว่าอยากได้ความเร็วรอบประมาณเท่าไหร่ ว่าอยากได้ความเร็วรอบประมาณเท่าไหร่นะครับ ครับ ปรับระดับความเร็วรอบของมอเตอร์ชั้นได้เลยนะครับของใหม่แกะกล่องเลย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดทดลองเครื่องดูกันนะครับ สามารถเจาะงานได้จนถึงหกหุนนะครับ ความสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ อ่า ปิดฝาครอบกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดลองเครื่องกันดู อ่า เปิดแล้ว หัวหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เสียงเงียบเลยครับ ตัวใหม่ครับ นี่ปรับขึ้นลง ปรับขึ้นลง อืม ฐานบิดซ้ายขวาได้เลย ของใหม่ฟิตเป๊ะๆเลยครับ สามารถปรับ speed ได้ทั้งหมด สิบหก speed ปรับความเร็วได้ สิบหก speed เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ฐานด้านล่างเป็นเหล็กหล่อสีดำ ฐานปรับระดับขึ้นลงจับชิ้นงานเป็นเหล็กหล่อเหมือนกัน พ่นสีแดงนะครับ ตัวนี้ปรับ speed ได้ทั้งหมด สิบหก speed มอเตอร์เป็นมอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ทองแดงแท้เลยนะครับ อ่า มอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ทองแดงแท้ สวยเลย ลองดูโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝาครอบด้านบนประมาณ หนึ่งเมตรยี่สิบ อ่า เดี๋ยวเราปิดก่อน โอเค เครื่องเงียบเครื่องใหม่ครับ อืม ครับก็ ถึงตอนนี้แล้วเราก็จะมา ทราบราคาเจ้าตัวสว่านแท่นยี่ห้อ Kovet รุ่น เค วี สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ สว่านแท่นตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทย จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับ ถึงบ้านคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ใช้ระยะเวลาส่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันทำการ ใช้ระยะเวลาส่งอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันทำการนะครับ เจาะงานได้จนถึง หก หุน ปรับระดับ speed ได้ทั้งหมด สิบหก รอบ มอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ทุกอย่างเป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ทุกอย่างเป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งาน สนใจก็ลองสอบถามดูได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ Facebook ก็ชื่อสถาพรโสภา ลอง search หาดูนะครับว่าสถาพรโสภา ส่วน Line ถ้าจะทัก Line ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ search หาดูนะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เหมือนกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจลองทัก Line เข้ามาคุย หรือทักเฟซแล้ว inbox เข้ามาคุยก็ได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ แล้วแต่จะสะดวกเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ นะครับ ตัวนี้ของใหม่ยี่ห้อ Kovet ปรับ speed ได้ทั้งหมด สิบหก speed มอเตอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นทองแดงแท้ สนใจซื้อไว้ใช้ติดบ้านทำงาน ดี ไอ วาย ก็ได้ หรือจะซื้อไว้ติดอู่ซ่อมรถยนต์ อู่ซ่อมจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้กับงานก่อสร้างก็ได้นะครับ งานไฟฟ้าก็ได้นะครับ ซื้อติดบ้านไว้ ซื้อติดอู่ไว้ใช้ไม่ผิดหวังนะครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่เลย สนใจก็สอบถามได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง YouTube Channel ของผมนะครับ แล้วถ้าสนใจสินค้าจะลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ หรือติดต่อในช่องทางที่ผมได้บอกไปก็ได้นะครับ จะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ